ดูเทศกาลกินเจ ร้านอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนเหรอหนึ่งสองสามใครจะได้ไปกดกาจะปองนะร้านนี้แน่เลย อุ้ยถูกแล้ว เอาถือ จุด ไม่ต้องห้าดอกอาเกตถือ เบา อืมหนึ่งสองสามอืม
สแกนนู่นก็ได้ครับเดี๋ยวกินฟีดให้ ต้องใช้แรง
ไหว้เสร็จแล้วใส่กระดิ่งรอบสามรอบ
โอ้ย
จะเอ๋ เออ มันเพิ่งมาใหม่
รอก่อน
อยู่ในตู้เก่า
มันมีแบบนี้ มีแบบนี้ที่เป่าแล้วเนี่ยอะไร
อันนี้ดี
แล้วก็มีนะ รอ รอ โอเค อันนี้
เค้ก
ฮะไม่มีวันจันทร์
อ๋อไม่มีใช่ไหมไม่มีวันจันทร์
วันจันทร์หายากวันอังคารเนี่ยครับใส่โชว์
อุ้ย อะไรอ่ะ
แต่วันจันทร์อ่ะไม่ใช่ว่าหายากมันมันไม่มีตัวโชว์แต่เขาเพิ่งได้ไปนะครับ
วันเสาร์แน่เลย เปิดให้หน่อย
วันจันทร์วันเนี้ย อ่า ก็หายากแต่เขาเพิ่งได้ไปที่เนี้ยก็ได้ไป
บีบอย่างนี้ บีบ บีบอย่างนี้ครับ
บีบก่อนลูก
บีบ บีบตรงกลางเลย
วันจันทร์วันอาทิตย์
บีบแรงๆเลย
ยาก
แต่วันที่หายาก แต่จะวันที่แรกวันอังคารอ่ะ
วันอะไรอ่ะ
แปลกอะไรอยู่นะ
ลองแกะถุงดูครับว่าเป็นวันอะไร
มันเปิดไม่ได้
วันเสาร์หรือเปล่านะ
เออ อยู่เยาวราช
ระวังระวังหลุดออก
ไปให้หน่อย
ไม่มีวันอังคารซ้ำเหรอพี่
เนี่ยเนี่ย
ไม่พกมาก็เห็นมีตัว
เนี่ยเนี่ย
แกะออกดิ
ระวังหล่นนะระวังหล่น
ระวังระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงหยิบให้
อ่าเป็นวันศุกร์ครับ
อะไรอ่ะ ว้าย ไม่มีใครเกิดวันศุกร์เลยไหนดูหน่อย
อันนี้อันนี้เป็นองค์ที่ผ่านพิธีมาแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่า เพราะว่าเป็นสีพิงโท
เป็นอะไร วันมาอืมอุ้ยได้วันศุกร์
มันกันหมดเดี๋ยวเอาถุงซิปใส่จะได้ไม่เป็นรอย
แต่น้องเขาได้แต่วันที่หายากนะเป็นวัน
เบิร์ตถุงซิปใบหนึ่งเบิร์ต
วันพฤหัส
ขอบคุณค่ะ เอาใส่นี้มาดู เอาใส่ลง
หลวงพี่เอาไปหมดแล้ว
ใส่ลง
วันจันทร์ใช่ไหมนั่นแหละ
เอาทุกสีเลย
วันนี้เอาไปอีกสององค์อ่ะองค์สีทองก่อนท้ายหน้าโซนสีทองกับสีเงินเอ้ยไม่ใช่สีสีเงินกับพิงโก
อุ๊ย พ่อโทรมือ ไม่
พอเราตอนนี้เราเห็นมันมีตัวโชว์แล้วเราก็เลยไม่เอามาไง
จันทร์อังคาร พุธ โอเค
ทางนี้ครับหมุนทางนี้ เออ
อุ้ย
แล
โอ้ย้มาเลยสีส้มเลยวันพฤหัสเลยสีวันพฤหัสเลย
ว
ตื่นเต้น
สีของวันพฤหัสเลย
บีบ
เดี๋ยวบีบมาเดี๋ยวบีบให้ไหมคะอ่า
ที่สองร้อยพญานาคสองร้อยนอกนั้นสามร้อยหมดครับ
อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวอ่ะหยิบมาฉีกโอ้ยแต่องค์ใหญ่อยู่นะ
ได้ไหม
ตอนไหนบ้างครับผมเคยบอกสี่สี่ร้อยใช่ไหมครับสี่ร้อยก็หมุนที่สองสองอัน
อย่าตันทาง ยังไง ยังไง ใช่ไหม
อุ้ยวันจันทร์ออกยากนะ วันจันทร์หายาก
พี่เขาอยากได้พอดีเลยค่ะ
แลกไหมมีอะไรแลกเปล่า
และเออ
เนี่ยพี่เขาได้
สามร้อยครับ
แรกไหมคะ
แลกไหมเนี่ยวันจันทร์ออกยากนะ
สลับวันเกิดกัน
สลับไหมคะอันนี้วัน
เออน้องอยากได้วันพฤหัส
พฤหัสวันพฤหัส
พี่อยาก
เพราะน้องอยากน้องเกิดวันพฤหัส
ได้ เอาปะแลกไหม ได้
ประจำวัน
อันนี้มาก ใหญ่ไหม ดีมาก ใหญ่ปะ อุ้ยกะเพรา